สวัสดีครับน้องอานครับสินค้าเอเจลมีตัวเด่นหลายตัวครับแต่ว่าตัวหนึ่งที่เด่นมากๆเลยคือตัวนี้ครับ UMI ครับเนื่องจากว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสาหร่ายทะเลนะฮะชื่อฟูคอยแดนตัวนี้คุณสมบัติพิเศษหลายอย่างหนึ่งเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะครับอะไรก็ตามครับถ้าเลือดเราไหลเวียนดีนะครับทุกๆศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเช่นนวดแผนไทยกินวิตามินอะไรต่างๆถ้าเลือดเราไหลเวียนดีเนี่ยนะฮะสุขภาพทั้งตัวจะดีหมดนอกจากไหลเวียนดีแล้วที่สองมันเพิ่มภูมิต้านทานขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีการกระตุ้นให้ไขกระดูกเนี่ยผลิตสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์เนี่ยคือเซลล์ตัวอ่อนที่จะไปเสริมสร้างเซลล์ทั้งหมดของร่างกายแหละครับคือถ้าเกิดมาแถวผิวหน้ามันก็ทำให้ผิวเราดูดีขึ้นหัวใจดีขึ้นตับดีขึ้นสมองดีขึ้นนะจริงๆมันเสริมทุกๆเซลล์นะครับแล้วก็เมื่อเรามีภูมิต้านทานดีเนี่ยก็ทำให้เราป่วยยากถ้าป่วยเนี่ยแนะนำช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงถ้าป่วยนะฮะกิน UMI เนี่ยนะฮะอย่างน้อยวันละ 2-3 ซองเนี่ยผมไม่กล้าการันตีเลยภายในวันเดียวหรือคืนเดียวเนี่ยอาการป่วยดีขึ้นทันทีเลย
สวัสดีนะคะ สุวิภาแสงสุโตค่ะ เมื่อก่อนสุก็อยู่โครงการน้ำเหลค่ะจุดปัตตานีนะคะ ก่อนสุจะมาเจอตัว ผลิตภัณฑ์ของเอเจลนะคะ ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาบอกมาว่า ให้ไปกินตัวนี้แล้วจะดีขึ้น
พี่สุเป็นอะไรคะ
เป็นมะเร็งมาก่อนค่ะ ระยะ3แล้วค่ะ3เข้า4แล้วค่ะ
พอพี่เริ่มรู้ว่าพี่ป่วยเนี่ย พี่รู้สึกยังไง
มันจะเป็นแบบเหมือนคนแบบหนาวๆร้อนๆอาการครั้งแรกก็นึกว่าเราเป็นไข้แต่ทำไมเราเป็นไข้แบบเป็นไม่หายสักทีก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจสาเหตุไม่เจอ คิดว่าเราเป็นไวทอง แล้วช่วงตอนนั้น รอบเดือนก็จะหมดแล้ว ประมาณ43จะมีรอบเดือนมามากมาไม่หยุดเลย ตอนนั้นพี่อยู่อเมริกาไปทำงานกับเพื่อนที่อเมริการ้านอาหารไทยที่อเมริกา ก็มีความรู้สึกว่า ไปหาหมอเวียดนามหมอเวียดนามก็ตรวจไม่เจอ แต่ว่าช่วงนั้นน้ำหนักจะลงมากอยู่ประมาณแค่4 เดือนน้ำหนักลงประมาณเกือบ15 โลจะผอมมากผอมดำ ก็ไม่รู้สาเหตุอะไรไปอยู่ประมาณ11 เดือนก็กลับมาเมืองไทย มากลับมาก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเซ็นทรัลหมอบอกว่าลำไส้บวม หมอว่าจะมีการจะผ่าตัด แล้วเสร็จแล้วพี่ก็ กลัวไม่ผ่าก็เอายามาทานแล้วหมอก็ฉีดยาให้ ก็หยุดดูประมาณสัก5-6 เดือนพี่ไม่ไปหาหมอเลย
พี่คะคำว่าลำไส้บวมเขาก็ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นอะไร
ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรค่ะบอกว่าแต่ว่าลำไส้บวม พี่ก็ยังไม่รู้สาเหตุตอนนั้น ก็หยุดไปประมาณปีละ6 เดือนอะไรเนี่ยพี่ก็ไม่ไปหาหมอเลย ก็มันปวดท้องมาปวดมากปวดจนตัวงอเดินไม่ได้ ปวดท้องข้างซ้ายนะคะ ปวดมาก ก็ไม่รู้สาเหตุไปตรวจยังไงก็ไม่เจอว่าเป็นอะไร คิดว่าแต่ตัวเองอ่ะเป็นโรคกระเพาะ
ค่ะ
ไปตรวจตั้งหลายโรงพยาบาลก็ไม่เจอมาเจอที่พระมงกุฎว่าเป็นจุดดำๆที่ข้าง
ที่ไหนคะ
ตรงข้างไข้แบบกับโพรงมดลูกค่ะ
เท่ากับว่าพี่เป็นในโพรงมดลูก
จะตรงกลวยไตนะใกล้ๆจ้า
ป่วยไตนะคะ
พอเสร็จแล้วหมอก็ยังไม่บอกว่าเราเป็นอะไรหมอจะบอกว่า ตรวจอาการถามอาการแล้วก็เป็นยังไงมั่งก็ไปหาหมอทุกอาทิตย์ จากทุกอาทิตย์ก็มาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วหมอก็นัดถี่ขึ้นหนีขึ้นแล้วหมอก็มีการฉีดยาเอ๊ะทำไมเราแพ้ฉีดยามาเราก็แบบว่ามีการคลื่นไส้อาเจียนตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งยังไม่รู้หมอเองก็ยังไม่บอกหมอก็ได้แต่รักษาตามขั้นตอนที่หมอให้ไป
ค่ะ
ไปหาหมออยู่ติดติดกันอยู่ประมาณ6 เดือนทุกอาทิตย์เลยอยู่ตรงเนี้ย ก็ไม่หาย ไปทานยาทำยังไงก็ไม่หาย เป็นดูพักใหญ่ๆ คุณหมอบอกไปให้ไปเข้าอะไรนะเรียกอะไรอุลตราซาวด์
อัลตราซาวด์
อ่า ฮะพอเสร็จถึงได้เจอเป็นจุดดำๆพอจุดดำหมอก็บอกว่า หมอก็ไม่พูดแต่มีหมอมีพยาบาลมาคุยกันเยอะเลยว่า พี่เป็นเคสอะไรไม่รู้เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งให้ไปพบหมอบอกเป็นเนื้องอก
ในส่วนที่พี่เป็นเนี่ยความรู้สึกของพี่ที่คนรอบๆข้างเนี่ยเขาก็รู้ว่าพี่เป็นจากอะไรคะจากพวกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะที่พี่
ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าพี่เป็นอะไร
และในเรื่องของกลิ่นที่พี่เคยเล่าให้ผมฟังว่ามันมีกลิ่นเหม็นออกมาเลยนะ
อ๋อตอนนั้นนะพี่เป็นแล้ว
เหม็นขนาดไหนอะคะที่แบบคนรอบข้างรู้สึกได้
เหม็นเหม็นแบบเอามากินเน่าๆอ่ะเหม็นเหมือนคนแบบเลือดเสีย
ค่ะ
เหมือนกับคนที่แบบมีรอบเดือนเสร็จแล้วแบบว่ามันมีกลิ่นออกมาที่ไม่ดีอ่ะ ถ้าใครไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยมันกลิ่นเน่าๆกลิ่นเลือดเน่าๆอ่ะ
ออกมาเลยแต่เราไม่รู้ไม่ได้กลิ่นแต่คนอื่นได้กลิ่น
ได้กลิ่นจ้ะคนอื่นได้กลิ่นมานั่งใกล้ๆเราจนลูกสาวบอกคุณแม่กลิ่นคุณแม่เน่าๆคุณแม่เป็นอะไรอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำก็ดูว่าเออใช่ เรารู้ตัวเองว่า หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยสบายใจก็ต้องไปหาหมอไปหาไปบ่อยๆพักหลังๆอ่ะรู้สึกมันจะผอมลงผอมมากน้ำหนักเหลือจะประมาณ40กว่าโล
ค่ะ
ประมาณ49โลผอมมากผอมดำแล้วมารู้ระยะหลังอ่ะที่ว่าตัวเองเป็นมะเร็งผ่าตัดแล้ว
ก็เลยผ่าตัดทำคีโมแล้วนะคะ
ทำคีโมแล้ว
แล้วพี่มารู้จักผลิตภัณฑ์เอเจลได้ยังไง
พี่เอาของอ่ะของที่แบบเครื่องประดับอ่ะพวกเป็นพวกหินพวกเพชรพลอยอะไรไปคืนที่พี่เขาที่อยู่ที่ไอที ไปบอกพี่เขาถามว่าคุณสุเป็นอะไรบอกว่าสุเป็นมะเร็งพี่ เขาก็สุก็แบบ พี่เขาสงสารบอกว่าสุเชื่อพี่อะตามไปดูที่ Ambassador นะ อันนี้มันอาจจะช่วยคุณสุได้ พี่มันคืออะไรเขาบอกมันเป็นแบบอาหารเสริมชนิดหนึ่งมาจากอเมริกา สุก็ลองไปดูนะบอกเงี้ยไปลองดูเผื่อมันจะแก้ไขได้เผื่อมันจะช่วยตัวสุได้
ค่ะ
พี่ก็ไปดู
พี่ก็ไปดูที่ประชุม Ambassador วันนั้นใช่ไหมคะหลังจากนั้นพี่ก็ตัดสินใจรับประทานเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็
ได้ฟังใครพูดไหมวันนั้นมีคุณหมอ
มีคุณหมอพูดแล้วก็มีคนไปแชร์ประสบการณ์บอกว่าคุณแม่เขาเป็นละหาย
ค่ะ
ว่าหายปวดท้องเราเป็นเหมือนเราแล้วปวดท้องไม่รู้สาเหตุแล้วเสร็จแล้วก็ ยังไม่ทานไปซื้ออีกวันอาทิตย์ไปซื้อแล้วก็ขึ้นเครื่องไปประมาณ3 ทุ่มไปถึงปัตตานีประมาณ2 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่าแล้วเสร็จแล้วก็ยังไม่ทานรุ่งขึ้นอีก2 วันถึงจะทานไปทีเดียว2 ซองมันก็จะท้องมันจะดังขกขักขกขักขกขัก เสร็จแล้วพออาบน้ำออกมาทานอีก2 ซองเป็น4 ซอง ประมาณ11 โมงทานอีกทีละ2ทีละ2เป็น4 ซองวันนั้นทานไปหมด 12 ซอง
12 ซองวันเดียว
วันเดียว
ทำไมถึงทานเยอะอย่างนั้น
ทานแบบว่า ไม่เชื่อว่ามันจะหายลองทานได้เยอะดูคือกินไม่กินก็ต้องตายเรารู้ว่าเราต้องตายแล้วว่าลองดูกินแบบประชดชีวิตน้อยใจตัวเอง ที่ลองทานแบบเงี้ยปรากฏว่าทานเข้าไปแล้วแบบ มันทำให้ร่างกายเราแบบสบายสดชื่นมันทำให้ไม่เพลียจากพี่ทานข้าวไม่ได้ทำให้พี่แบบมันไม่เพลียทำพี่เดินไปไหนพี่ไม่เหนื่อยพี่ก็เลยทานเรื่อยๆวันรุ่งขึ้นทานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณครบ20 วันพี่กลับมากรุงเทพไปพระมงกุฎหมอบอกว่า ทานอะไรมาเหรอทั้งผลเลือดอะไรก็ดีขึ้นก็เลยบอกว่าบอกหมอไม่ทานอะไรทานตัวเนี้ยตัวซองเนี้ยให้หมอดูฮะให้หมอดูคุณหมอบอกว่าก็เอาไปอ่านก็ดูคุณหมอบอกว่าเอาไว้ให้หมอดูสักหน่อยหนึ่งก็เก็บไว้คุณหมอดูพออีกอาทิตย์จะลงปัตตานีไปพบหมอใหม่หมอบอกว่าถ้ามีเงินก็ทานเยอะๆเพราะตัวนี้นะมันดีมันไปยับยั้งเซลล์มะเร็งที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ให้เราไม่ให้ขึ้นมาพอหมอพูดตรงนี้เราก็ทานแบบไม่นับเลยไม่เสียดายทานเยอะๆ
ตอนนี้พี่สุก่อนทานหลังทานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะเมื่อก่อนนี้ก็เห็นพี่จะค่อนข้างคล้ำแล้วก็
ใช่ค่ะจะผอมแล้วก็จะมีช่วงมันเป็นเบาหวานด้วยแล้วจะอ้วนบวม ปัจจุบันนี้ก็หายปกติไม่มีเชื้อมะเร็ง
ค่ะเราอยากให้พี่สุฝากไว้นะคะถ้าพี่สุอยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยกันนะคะก็ปรึกษาได้
ค่ะก็ถ้าใครอยากถามสุก็ถามได้นะคะว่าสุทานตอนไหนเจอกันก็คุยกันได้ค่ะ
เจอกันทุกปี ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากนะคะที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะในเรื่องของประสบการณ์นะคะกบก็พยายามเฟ้นหานะคะคนที่มีประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะสำหรับท่านนี้นะคะอีกท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์โดดเด่นเหลือเกินนะคะสวัสดีค่ะพี่ชีพ
ครับสวัสดีครับ
ให้พี่ชีพแนะนำตัวเองนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
ครับชื่อจริง เกียรติกจรภูสวัสดิ์ครับที่ใต้ก็เรียกกันเล่นๆว่าดรชีพครับ
ดรชีพ
ครับ
พี่ชีพมีประสบการณ์ยังไงกับผลิตภัณฑ์ของเอเจลอะคะ
ครับประสบการณ์ครับผมป่วยเป็นระยะสุดท้ายนะครับเป็นเบาหวานน้ำตาลมากกว่า500นะครับก็คือเครื่องมือแพทย์ไม่สามารถวัดได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่โรคแทรกซ้อนนะโรคที่ตามมาก็คือเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอหายใจไม่ออก ครับ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ค่อยออกครับมันติดติดขัดขัดอยู่ครับแล้วก็เดินไม่ค่อยไหวนะครับเดินไม่ไหวเป็นเวลาประมาณ3 เดือนกว่าครับ
เป็นมาทั้งหมดเนี่ยนะคะโรคเบาหวานนี่เป็นมากี่ปี
ผมเป็นมาแล้วไม่ต่ำกว่า13 ปีครับ
13 ปีแล้วทรมานยังไงคะ
ครับ ทรมานมากครับเราต้องควบคุมอาหารหมดเลยครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับเป็นโรคที่นะครับเป็นโรคที่ต้อง กลัวโรคอื่นครับเพราะโรคเบาหวานไม่ได้ตายด้วยโรคเบาหวานส่วนมากผมจะเห็นแล้วก็ตายด้วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาตครับเพราะว่าน้ำตาลขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่พอน้ำตาลเนี่ยมันเยอะมากเลยครับทุกเส้นเลือดอยากเป็นน้ำตาลนะครับผมกลัวมากเลยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ว่าทรมานต่อครอบครัวคนที่อยู่รอบข้างนะครับเพราะอาหารการกินเนี่ยต้องควบคุมทุกอย่างแล้วก็กินอาหารไม่เหมือนเพื่อนนะครับไม่เหมือนกับคนอื่น
ช่วงที่พี่ชีพป่วยนะคะเป็นไงบ้าง ร่างกายเป็นยังไงบ้างช่วงนั้น
ช่วงนั้นหนักมากเลยน้ำหนักผมลดเหลือ32กิโลนะครับ
โอ้
30
32 กิโลตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาตอนนี้ผมไปวัดครั้งสุดท้ายประมาณ55กิโลแล้วครับ
5 กิโล
ครับ
ช่วงที่น้ำหนักเหลือ32 กิโลนี่ก็จะมีแต่หนังหุ้มกระดูกประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับ
ชีพรับประทานผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวไหนบ้าง
ครับ ที่ ผมทานก็มีทั้งหมด3ตัวนะครับคือมีตัวโอมิแล้วก็ตัวหัวใจก็คือฮาร์ทแล้วก็ตัวที่เป็นเกลือแร่ก็คือตัวมินครับตัวมินสีแดงครับสีแดงครับ
กินเข้าไปตอนแรกมีความหวังหรือเปล่าคะว่าแบบกินแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับผมมีความหวังครับผมรู้สึกว่าผมคิดว่าคือมีกำลังใจครับทุกอย่างที่ทานอาหารเสริมคิดว่าตัวเองอ่ะต้องอยู่รอดต้องไม่ตายเพราะลูกอย่างเล็กนะครับแต่ว่าพอเจอเจปั๊บเนี่ยก็คิดว่าต้องหายมีอะไรคนป่วยเนี่ยต้องกินหมดแล้วครับแต่ว่าโชคดีผมเห็นผลภายในประมาณไม่เกิน3วันรู้สึกดีขึ้นครับ
ดียังไงคะ
ดีขึ้น ก็หายใจก็สะดวกขึ้นแล้วก็น้ำตาก็เริ่มลดลงนะครับแล้วก็ลุกขึ้นเดินเนี่ยไหวลุกขึ้นตี 4ได้ครับลุกขึ้นเดินออกกำลังกายได้ครับ
ซึ่งปกตินี่ลุกไม่ได้เหรอคะ
ครับลุกไม่ได้ครับผมจะลุกไม่ได้จะมีลูกมาจูงมือลุกขึ้นแล้วก็ภรรยามาจูงเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยกลัวจะล้ม
แล้วตอนนั้นคิดว่าตัวเองจะเป็นยังไงคะ
ก็คิดว่าอย่างเดียวว่าคิดว่าอย่าตายก่อนนะอย่าตายก่อนเพราะว่าลูกเรายังเล็ก
เพราะว่าช่วงที่น้ำหนักเหลือ32 กิโลนี่มันน้อยมากเนาะ
ครับน้อยน้อยมากเลยครับ
แล้วคุณหมอที่โรงพยาบาลให้คำแนะนำยังไง
ครับหมอที่คลินิกก็บอกว่าก็ต้องไปทานวิตามินซีเยอะๆนะ
ค่ะ
ต้องไปแบบพันอะไรผมไม่เข้าใจนะ ให้ไปทานเม็ดใหญ่ๆนะครับเม็ดเท่า หัวแม่โป้งนะครับ วิตามินซีต้องเขาบอกว่าทานเยอะๆเพราะผมขาดสารอาหารด้วยครับเพราะต้องควบคุมอาหารครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่กินเจลไปประมาณกี่สัปดาห์ถึงรู้สึกว่าดีขึ้น
จริงๆทานไปแล้วประมาณก็สัปดาห์แรกก็เห็นผลแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ผมทานเยอะวันละ4ซองครับ
อะไรบ้าง
มีมิ้น4ซอง หัวใจนี่4ซองแล้วก็โอมิ4ซองครับ4ซอง
เท่ากับวันหนึ่งทาน12 ซอง
12ซองครับเพราะผมเป็นหนักมากครับเป็นระยะสุดท้ายคือทุกคนที่มาดูมาเยี่ยมผมเนี่ยก็ถือว่าผมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับถือว่าคงอยู่ไม่นานนะครับอยู่กับบ้านไม่นานแล้วนะครับ
ค่ะ หลังจากที่พี่ชีพสุขภาพดีขึ้นนะคะตอนนี้พี่ชีพมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆที่รู้จักผลิตภัณฑ์บ้างคะ
ครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเอเจลนะครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรจะดีที่สุดครับแต่วันนี้ที่ผมรอดชีวิตมาคือเอเจลนะครับที่มันผมทานอาหารเสริมมาเยอะนะครับไม่ใช่ว่าอื่นไม่ดีนะครับแต่นี่มันใช้เร็วครับมันเห็นผลเร็วและวันนี้ผมก็ได้ยืนได้มาพูดแล้ววันนี้โชคดีมากเลยครับผมยังมีชีวิตอยู่และคิดว่าผมต้องอยู่ได้ถึง90 ปีด้วยเอเจลครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ชีพมากค่ะขอบคุณนะคะดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ